สวัสดีครับ ผมอ้นวิศวกร ผู้ควบคุมงานโครงหลังคาสำเร็จรูป บริษัทสมาร์ทแฮทจำกัดครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้างานโครงการอาคารเก็บของกรมศุลกากรของบริษัทนรเสฏฐ์ เอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชั่นจำกัดครับ โครงการนี้เป็นงานโครงหลังคาสำเร็จรูปทรงปั้นหยา มีพื้นที่ 1,360 ตารางเมตร ทำมุม 25 องศาครับ และหลังนี้เรื่องงานติดตั้งทุกส่วนเป็นสิ่งสำคัญเราให้ความละเอียดทุกขั้นตอน และจะมีส่วนที่ต้องให้ความละเอียดเป็นพิเศษ คือเรื่องของ load uplift เนื่องจากมีชายคายื่นมากกว่า 2 เมตร ประกอบด้วยบริเวณนี้ด้านหน้าเป็นพื้นที่โล่งกว้างทำให้เรื่องของ load uplift เป็นสิ่งสำคัญครับ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณบริษัท นรเสฏฐ์ เอนจิเนียริ่ง แอนด์ คอนสตรัคชั่น จำกัด ที่ให้ความไว้วางใจบริษัท สมาร์ทแฮท ได้ดูแลงานโครงหลังคาสำเร็จรูปในครั้งนี้ครับ